ไฟไหม้ Patong อะไรนะ
ไม่ต้องใช้ไม้แล้วนะ
เออฝรั่งมันมีไม้ด้วย อุ้ยมันลุกขึ้นอุ้ยมันลุกขึ้นกว่าเดิมเหรอ อุ้ยสีควันดำมากเลยหญิง ยิงแหล่ตา อุ้ย ไม่ดับที่เวอ
นี่ถ้ามีคนนอนอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
เขาคงลงมาละมั้ง
คนนอนไม่รู้ตัวด้วยเขาไม่รู้ตัว
โอ้เดี๋ยวไม่รู้ตัวแล้วควันเข้าจมูกตายแล้วมั้ง ร้านไหนอ่ะนั่นมันซอยนั่นซอยอะไรนะ
ที่จริงมันไม่ติดทีแล้วก็ร้านด้านหน้าเขาให้เช่าเขามาติดที่ร้านผ้า ก็มันระเบิดแล้วก็
อุ้ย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 ควัน
เขาดับกับถังดับเพลิงแล้ว
ป่าตองนะครับป่าตอง ป่าตองซอยบังลานะครับซอยบังลาหญิง What เฮ้ยไฟลุก ไฟแรงลาว อุ้ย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  ทำไมมันแรงกว่าเดิมอ่ะ
น้ำรั่วแล้ว
น้ำไรเหรออ๋อน้ำถังนี่เหรอ อุ้ยลมพัดลมพัด โอ้ยควันมันดำหญิงทำไมมันลุก ถ้ามันดำแสดงว่าลุกมันลุกหนักกว่าเดิมแหละ บังลาป่าตองครับ